สวัสดีค่ะ jk พาทุกท่านมารับชมกับ Honda CR-V นะคะ คันนี้นะคะหลุดจองค่ะทุกท่าน นัดแล้วไม่เข้าไปดูนะคะ เจ้าของเลยต้องลงขายใหม่อีกครั้งนะคะ ราคาเบาๆค่ะเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกๆ สนใจจับจองคันนี้นะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ขับ สี่ ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ นะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะทุกท่าน เน้นย้ำว่าขายเงินสดนะคะ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มทะเบียนมีให้ครบนะคะ รถยนต์สภาพแบบสวยๆนะคะ ภายในเป็นสีเบจค่ะ มี แอร์แบ็ก มี เอ บี เอส มีกุญแจรีโมทนะคะ ออปชั่นการใช้งานครบครันค่ะ รถสภาพแบบเดิมๆไม่มีชนนะคะ แบบพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ซื้อไปขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้สบายนะคะ ออกทริปเที่ยวกันได้สบายๆเลยค่ะทุกท่าน ภายในก็กว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นปกตินะคะ ช่วงล่างดีค่ะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ มีโต๊ะปิกนิกให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคย พร้อมกับรายละเอียดนะคะ สนใจเข้าไปรับชมรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายค่ะ ติดต่อนัดหมายเข้าไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ ได้ทดลองขับตัวจริงด้วยนะคะ ประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ